ต้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องนัท
ต้นนี้เอ่อมีลูกค้ามาให้สี่ล้านบาท
ราคาสี่ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้โห
จะด่างลงก้านเลยครับก้านก็ด่าง
ก็คือด่างทั้งใบและก้านนะคะ ที่ราคาแรงก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คือเขาด่างได้สวยมากเลยนะคะ
หลามใบก็ด่าง
ด่างทุกจุดตั้งแต่ก้านยันใบนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะก็ด่างเหมือนกันสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Ratwara Channel จะพาคุณผู้ชมมาชมเนี่ยนะคะ เป็นกล้วยแดงอินโดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแดงอินโด
เดี๋ยวจะให้น้องนัทนะคะ พาชมหน่อยนะคะ ต้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องนัท
ต้นนี้เอ่อมีลูกค้ามาให้สี่ล้านบาท
ราคาสี่ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไป
ครับ
ชมกันใกล้ๆเลยเนี่ยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ หลักล้านกันเลยทีเดียว สี่ล้าน แล้วเรามาชมความสวยกันใกล้ๆเลย ก็คือมีลูกค้ามาให้สี่ล้านแต่น้องนัทยังไม่ขายใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ขาย
จะขายที่เท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดจองหน่อดีกว่าครับตอนนี้มีมีทั้งหมดมีทั้งหมดหกหน่อผมปล่อยขายไปทั้งหมดห้าหน่อ
อ๋อ ค่ะ
สองสองล้านหกตอนนี้เก็บเก็บแค่หนึ่งหน่อเอาไว้ตั้งแม่ต่อครับ
ค่ะ ก็คือหน่อตรงนี้นะคะที่ที่น้องนัทขายไป
ไหน
ใช่ครับหน่อหน่อนี้หน่อแรก
ราคา
ยังไม่รู้เลยหนูซื้อมาสอง
ขายไปห้าแสนบาทครับ
ห้าแสนบาท
ต้นเนี่ยสองสี่ใบเดียว
อันนี้จะเป็นพายุลายตุ๊กพายุตุ๊กแกครับ
พายุตุ๊กแก
เนี่ยหนูซื้อมาใบเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบแรก
ใช่ครับ
สวยมาก
ของเขาเนี่ย ริมเนี่ย
โอ้โห พาคุณผู้ชมมาดูนะคะเนี่ยนะคะ
อันนี้กับริมนี่เนี่ยใบแรกของเขาเนี่ย
ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะคะ
ใบเดียวเจ็ดหมื่นทางนี้ยายเหงี่ยมขายเท่าไหร่ทางนี้
หน่อนี้ก็ขายไปแล้วครับ
หน่อนี้มีคนจองแล้วใช่ไหมคะน้องนัทเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ครับ ห้าแสนครับ
ห้าแสนนะคะ
แล้วก็มีในดินอีกตรงนี้
แดงอินโดแต่มันเพาะเนื้อเยื่อไง
ตรงนี้หนึ่งหน่อตรงนี้หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อจองหมดแล้วครับ
สั่งมาแต่ก่อนต้นนี้
อ๋อ โดนจองไปหมดแล้วโอ้โห
ใช่ครับแต่ยังไม่โผล่พ้นดิน
แปดมั้งแต่แบบ
หน่อ หน่อเพิ่งพ้นดินแค่นี้นะคะ เนี่ยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่
นิดเดียวเพิ่งแทงน้อย
เขาจองตั้งแต่ยังไม่มีหน่อ
ราคาสี่ล้านบาทน้ำตาจะไหลนะคะ โอ้โห สวยมากจริงๆค่ะ
ลักษณะของแม่แม่นี้ก็คือเป็นแดงอินโดลายพายุ บวกตุ๊กแก่จะมีผสม โดยปกติแล้ว ลายลายแบบนี้จะสตาร์ทราคาตั้งแต่ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทที่เคยเจอมา แต่ทางสวนก็คือขายแค่ หกตอนหน่อหน่อชุดแรกเนี่ยขายไปห้าแสนหน่อชุดต่อไปก็คือขายหกแสน อันนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดเพราะว่าโดนโดนฝนเยอะ ที่จริงลายจะต้อง ประกายทองกับเหลืองแล้วก็แดงมากกว่านี้ครับ กระด่างลงก้านเลยครับก้านก็ด่าง
ก็คือด่างทั้งใบและก้านนะคะ ที่ราคาแรงก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คือเขาด่างได้สวยมากเลยนะคะ
หลังใบก็ด่าง
ด่างทุกจุดตั้งแต่ก้านยันใบนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะก็ด่างเหมือนกัน กล้วยแดงอินโดนี่เลี้ยงยากไหมคะน้องนัท
เลี้ยงไม่ยากครับเราอย่าไปคิดว่าเขาเป็นกล้วยราคาแพง กล้วยก็คือกล้วยครับเขาจะเลี้ยงง่าย กล้วยแดงอินโดเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว ตั้งแต่แยกหน่อเลยก็คือประมาณโดยประมาณสามเดือนครึ่ง จะให้หน่อ ก็คือจะปันผลให้กำไรเราแล้ว ครับ
ที่แรกเลยเนี่ยเริ่มต้นยังไงคะถึงได้เลี้ยงกล้วยแดงอินโด
เอ่อโดยทีแรกเลยก็คือกล้วยแดงอินโดจะอยู่ราคาที่ สองหมื่นถึงสี่หมื่นบาทต่อหนึ่งหน่อแต่ผมเลือกคัดลายที่ ตลาดมีน้อยก็เลยคัดลายลายนี้มาซื้อมาในราคาหนึ่งแสนบาทครับ
ตอนนี้ได้กำไรแล้ว
ได้แล้วครับ
ได้กำไรมหาศาลแล้ว
ได้ท่วมท้นครับ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
ครับ
กล้วยแดงอินโดนี่เลี้ยงเหมือนกล้วยทั่วไปธรรมดาของเราเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกล้วยทั่วไปใช่ครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนต้องควบคุมน้ำเขา กล้วยจะชอบชื้นไม่ชอบแฉะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ฝนก็ตกนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามาถ่าย อากาศเป็นใจมากค่ะ ฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกินนะคะ
อันนี้รอส่ง รอลากเดินดีก็ส่ง
อ๋อ อันนี้ลูกค้าจองแล้วใช่ไหมคะ
จองแล้วครับ
โอ้โห อยู่ในดินก็มีอีกหลายหน่อนะคะ
ในดินมีอีกห้า
ห้าหน่อกันเลยทีเดียว สุดยอดเลย อยากได้สักต้นจัง แต่ตังไม่มีค่ะ กล้วยแดงอินโด สวยมาก น้องนัทคะ กล้วยกล้วยกล้วยแดงอินโดนี่จำเป็นต้องเป็นเลี้ยงในโรงเรือนหรือว่า โล่งแจ้งแบบกล้วยบ้านเราธรรมดาได้ไหม
เราเราสามารถเลี้ยงได้ได้ทั้งสองอย่างทั้งควบคุมทั้งน้ำควบคุมแสงแต่ถ้าเราเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยเราก็เลี้ยงได้ครับแต่ถ้าเราควบคุมทั้งทั้งอากาศทั้งแสงแดดทั้งน้ำ ผลประโยชน์ที่ตอบรับจะดีกว่าแดดร้อยฝนร้อยครับ
อืม ข้อดีข้อเสียมีอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ครับ ครับ ถ้าเราเลี้ยงฝนร้อยแดดร้อยลมร้อยเลย เวลา ใบขาดเนี่ยก็จะเกิดการเสียหายละ
ค่ะ
ฝนตกเยอะเกินก็แฉะ
ค่ะ
ครับอันนี้เราควบคุมสามารถควบคุมน้ำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ก็คือคุมน้ำนะคะ
ครับ
อย่างปุ๋ยนี่เราใส่เป็นปุ๋ยประเภทไหนคะ
ผมใส่เป็นปุ๋ยออสโมโคสกับมูลไส้เดือนครับ
อ๋อ ออสโมโคสกับมูลไส้เดือน อย่างปุ๋ยขี้วัวนี่ใส่ได้ไหม
ปุ๋ยคอกผมไม่ได้ใส่ครับเพราะว่าธาตุอาหารของมูลไส้เดือนจะเยอะกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
สวยมากเลย
อือฮึ
โอ้โห สี่ล้านนะคะ เนี่ยนะคะ ลูกค้าให้สี่ล้านแต่ไม่ขายจ้า เอาไว้นะคะ เพาะเป็นหน่อขายดีกว่าน้องนัทเนาะ
ใช่ครับ
น้องนัทคะต้นนี้อยู่ที่อายุกี่เดือนคะเนี่ย
ต้นนี้รวมอายุแล้วประมาณสามเดือนครึ่งครับ
ประมาณสามเดือนครึ่งนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
ทำเงินให้มหาศาลเลยนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ให้ดูความสวยกันใกล้ๆ คือตอนนี้นะคะฝนตกแรงมากนะคะ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ฟ้าฝนเป็นใจมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ สวยมากเลย แต่ว่าน้องนัทบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าในช่วงที่แดด มีแสงแดดก็คือจะสวยกว่านี้อีกใช่ไหม
จะสวยกว่านี้ครับ
อื
สีจะจัดกว่านี้
ม ค่ะ
ครับ
แต่เรามานะคะ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะคะ ฝนตกจ้า โอ้โห สวยจริงๆค่ะ จับได้ไหม
จับได้
นิดนึงได้ไหม
จับได้
ขอจับกล้วยราคาสี่ล้านหน่อยนะคะ โอ้โห
<laughs>
ของน้องนัทก็คือจะเลี้ยงแบบควบคุมน้ำ
ใช่ครับควบคุมน้ำ
อืมก็คือเป็นโรงเรือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้กันขโมย
กันขโมยด้วย
ใช่ครับ
ต้องเฝ้าไม่ห่างไม่หายเลยนะคะ
ครับ
ใครมีนะคะ ต้องเฝ้าอย่างดีนะคะ เดี๋ยวโดนขโมย สวยมากค่ะ เนี่ยนะคะ ดูลายใกล้ๆกัน ให้ดูลายกันใกล้ๆ เนี่ยนะคะ ดูดูลายเอ่อน้องนัทคะอย่างแดงนี่มีมีแดงอะไรบ้างคะ
แดงอินโดจะมีหลายลายครับปกติโดยทั่วไปเนี่ยแดงอินโดจะเป็นลายแบบสีแดงเป็นพื้นเรียบเลยแต่ส่วนอันเนี้ยเป็นแดงอินโดด่างจะเป็นด่างเขียวจะมีตั้งแต่ลายสายฝนลายพายุฝนแล้วก็มีลายพายุฝนบวกกับลายตุ๊กแกบวกลายวากิวบวกลายประกายดาวบวกลายอื่นๆที่เราสามารถที่จะตั้งชื่อเขาได้แล้วแต่ละสวนครับ
ค่ะ ของน้องนัทนี่เรียกว่าลายอะไรคะ
ลายพายุตุ๊กแกครับ
ลายพายุตุ๊กแกนะคะ
ใช่ครับ
แต่ละลายก็จะมีราคาต่างกันไปใช่ไหมคะ
ครับมีราคาที่ต่างกัน
แล้วที่ราคาแรงสุดเลยในช่วงนี้คือตอนไหนคะ
แรงที่สุดตอนนี้อยู่หน่อละสองล้านสี่ครับ
สองล้านสี่แค่หน่อใช่ไหม
<laughs> ใช่ แค่หน่อนะครับไม่ใช่ต้นแม่
โอ้โห ตายแล้ว ใครมีก็คือเป็นเศรษฐีไปในตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
สุดยอดค่ะ อยากมีไปเลี้ยงไว้สักต้นเลย สวยจริงๆนะคะ น้องนัทคะอยากขอคำแนะนำสำหรับมือใหม่หน่อยคะที่อยากสนใจอยากเลี้ยงกล้วยแดงอินโดนี่ต้องเริ่มต้นแบบไหนอะคะ
ได้ครับสำหรับมือใหม่นี้จะมีแดงอินโดที่ลายเม็ดฝน ไว้สำหรับมือใหม่ฝึกในการเลี้ยงก็จะมีหน่อละหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นถึงเก้าหมื่นราคาจะย่อมเยาแล้วก็จะได้เลี้ยงรู้จักลักษณะนิสัยของเขาพอเราเลี้ยงเป็นแล้วเราค่อยขยับไปเป็นลายที่ในท้องตลาดที่มีน้อยแล้วก็ลงทุนสูงขึ้นไปอีกจะคุ้มกว่าครับ
อย่างของน้องนัทก็เริ่มจากที่ว่าชอบความชอบใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มจากความชอบแล้วโดยปกติแล้วผมจบที่เกษตรแม่โจ้ ทำเกี่ยวกับต้นไม้ขุดล้อมบอนใหญ่ ช่วงนี้โควิดก็เลยมาทำไม้ด่าง รอโควิดครับ
ปกติแล้วทำขายอยู่ที่บ้านหรือว่า
เอ่อปกติทำอยู่ที่ตลาดดงบังฮะสวนรัศมีเก่าตรงนั้นครับทำเป็นไม้ขุดล้อมขนาดใหญ่
ที่ไหนคะ
ครับ
ตลาดดงบังก็คือช่วงนี้โควิดก็เลยมา
ใช่ครับ
ทำที่บ้านใช่ไหมคะ
ครับ
อืมก็คือไม่ได้มีแค่กล้วยแดงอินโดนะคะ
ครับ
มีบอนกระดาษด่าง
แล้วก็มีกระดาษก้านดำด่าง มีบอนกระดาษด่างขาวมีกล้วยตานีด่าง มีโอกินาว่าโมจิโต้ มีเยอะแยะหมดเลยครับ
คือไม้ไม่ได้มีแค่ต้นนี้นะคะ ราคาสี่ล้านกล้วยด่างโนนเห็นไหมคะคุณผู้ชมอยู่ข้างหลังโนนก็มีอีก กล้วยกล้วยด่างก็คือมีเยอะมากแล้วก็
ครับ
บอนด่างนะคะ มีหลายชนิดเลย แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมดูแค่ต้นนี้ต้นเดียวก่อนเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะพามา ขอถ่าย ไม้ชนิดอื่นอีก
ยินดีเลยครับ
ค่ะ น้องนัทคะฝาก ช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะเผื่อมีใครสนใจนะคะ อยากได้กล้วยแดงอินโดนะคะ
ครับก็สำหรับช่องทางการติดต่อติดต่อได้ทั้งที่ Facebook แล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ ครับ โทรมาปรึกษาได้ถึงไม่ได้ซื้อจากทางสวนก็สามารถปรึกษาได้ครับ
Facebook ล่ะคะอะไรเอ่ย
Facebook เอ่อ chanapongpan kiddee ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อน้องนัทได้เลย ขอบคุณน้องนัทมากเลยนะคะ
ครับ